สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับมาฮอดแล้วครับสำหรับตัวเลขครับนี่เป็นเลขลาวเนาะครับเนาะครับมื้อนี้วันที่สี่ครับ วันจันทร์ที่สี่ พฤศจิกายนนะครับ หกเจ็ดแล้วครับเนาะครับพศครับ ครับมื้อนี้ก็ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็สิได้นำเสนอเนาะครับเนาะครับนำเสนอให้ เอฟ ซี เบิ่งแหละครับสำหรับลาวพัฒนาของปู่ขุนครับ มื้อนี้ปู่ขุนมาแล้วครับ ปู่ขุนมามาดใหม่ครับ มาชุดใหม่จัดวินใหม่ครับ ครับสำหรับ ชุดที่แล้วของปู่ขุนเนาะครับเนาะครับ งวดวันที่หนึ่ง ปู่ขุนเลขปู่ขุนเลขวินครับเลขวินปู่ขุน บนรางเลยครับ เพิ่นให้ไปกับที่ศูนย์สองสามสี่ห้า แปดนะครับสองสามสี่ห้าแปดครับเลขที่ออกนะครับเนาะก็เสียน้ำกันแล้วครับ เลขที่ออกก็เป็นสาม สามแปด ห้าหนึ่ง ครับของปูมาหาอยู่ หากามา สามกามา แปดกามามาสามตัวครับ หลุดสามตัวมาสามตัว หลุดสามตัวมาสามตัวสามแปดครับปูก็บริจับมาให้เนาะครับเนาะครับ นี่ถ้าแปดสอง ครับสำหรับเลขหลุดของปูหลุดไปที่สองครับ หลุดไปที่สองกับสี่ เลขจับคู่ เลขจับคู่ของปูก็มีศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์แปด สองสี่นะครับสองสี่ แปดห้าแปดห้าก็เป็นอยู่ในซะครับอยู่ข้างในนี่เนาะครับเนาะแปดห้าก็เข้าอยู่ครับเข้าอยู่ <laughs> เข้าอยู่ข้างในเข้าอยู่ข้างในนะครับ หมายความว่าเข้าอยู่ข้างในครับ แปดกับห้ากอดข้อกันอยู่นั่น ครับแปดสองแล้วครับเนาะ แปดสองเพิ่นให้มา เพิ่นให้มาแปดสองมันออกสามแปดครับหลุดครับหลุด ของปูหลุดหมดครับเลขสามตัวเลขสี่ตัวของปูหลุดครับ ครับก็ว่าเป็นหยังเลขวินของปูเขางามครับ สามห้าแปด มางามครับมางาม ขาดตัวหนึ่งครับขาดขาดหนึ่ง ครับ เอาชุดนี้เป็นของปูขุนแหละครับเอามาเบิ่งครับต่องวดเลยครับ ก็ให้เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะก็สิบ่รำคาญกันดอกครับ บางทีบางที่ เอฟ ซี บางคนก็สิบ่ได้เบิ่งเนาะครับเนาะครับบางสำนักเพิ่นก็สิสรุปให้เบิ่ง แต่ว่าทางช่องเชียงยาพาเลาะก็สิเลย ได้จัดมาแบบนี้ครับได้จัดมาให้เบิ่งให้เบิ่งไปพร้อมๆกันกับตัวเลข งวดประจำวันนี้แหละครับ เอา ตัวเลขงามๆครับเอามาตอนมาฝากด้วยครับเด้อครับเอาไปโชคไปหมานไปร่ำไปรวย สาธุสาธุน้ำปูครับ ปูกำลังสร้างโบสถ์อยู่ครับไปสร้างพระประธานใหญ่อยู่ครับผู้ใดมีจิตใจใส่ศรัทธาครับไปเฮ็ดบุญน้ำปูเด้อครับ ช่องปูก็มีครับปูขุนพารวยครับ พิมพ์เข้าไปเลยเนาะครับเนาะครับเอา อ้าวลาวพัฒนานะครับเอาย่าน เอฟ ซี บ่ฮู้จักครับผู้เขามาเบิ่งครับ อันลาวพัฒนานี่สำหรับผู้มักเด้อครับเด้อครับผู้ขัดก็ผ่านซะครับวันที่สี่ ครับบ่ต้องคอมเมนต์กันเนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับเลข บนล่างของปูครับเลขวินครับเลขวินเลขวินเอาไปวินครับ บนล่าง ครับปูให้ไปที่ศูนย์ที่นี่ศูนย์สอง ห้า เจ็ด แปด เก้าครับเอามีเลขหกตัว เลขวินครับอันนี้วินวินสำหรับวิน เอาสำหรับเลขลูดปูครับวิ่งลูดปูวิ่งเนาะครับวิ่ง วิ่งไปที่ศูนย์ กับห้าละครับเอาเขียนไว้จังซี่ละบ่ต้องเขียนคือเพิ่น ศูนย์กับห้า ก็ จับคู่ที่นี่ครับจับคู่มันก็มีห้าศูนย์ กลับเอาครับกลับเอาศูนย์ห้าครับเพิ่นให้มา ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์สอง แล้วก็สองเจ็ด สองเจ็ด สองเจ็ด เจ็ดห้า อันนี้ลาวครับลาวพัฒนาครับ เก้าสองตัวสุดท้ายมีหกคู่ ครับลงสองลงสองนำกัน ครับอันนี้เป็นเลขสองตัวครับบนล่างก็ว่าไปเนาะครับเนาะครับจับเอาครับ มักกะจัดคัดกะพานละครับ เอาสามสามตัวครับสามตัวสามตัวของปู ก็มีอยู่สามหางครับเพิ่นให้มาสามหาง แปด ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ แปด ตัวสุดท้ายห้า สองเจ็ด ครับ นี่ สำหรับตัวเลขสามตัว ครับเบิ่งไปนำกัน สามตัวที่นี่ เอาสี่ตัวกับให้มากครับ ผู้ไปไหนมาสี่ผู้ตัวนี้ครับ เอา เลขสี่ตัวครับสี่ตัวนะครับเด้อครับสี่ตัวเพิ่นให้ไปที่ศูนย์ ศูนย์ห้า สอง เจ็ด สองเจ็ด ศูนย์ ห้า ครับ หลายอยู่ครับจับเอาตัวเพิ่นกลมอันนี้เป็นเลขเล่าครับลาวพัฒนาครับมาเบิ่งตัวกลมของเพิ่นเด้อครับเด้อครับ สำหรับตัวกลมของเพิ่น ของปู่ขุนครับ งวดวันที่สี่ บนล่างอันนี้วินนะครับเด้อครับวิน เลขวินปูก็มี ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด แปด เก้าครับ สำหรับวิ่งครับปูกลมเด่นไปที่ห้าครับ นี่เป็นต้นตำรับของปูเหรอครับ คำนวณมาแล้ว หกเจ็ดปีแล้วครับสำหรับตัวเลขของปูเลขคำนวณมาครับเนาะ ปูคำนวณมาหกเจ็ดปีแล้ว แต่คำนวณเลขลาวเลขไทยมานี่ครับ ถือว่าเพิ่นอยู่ในวงการนี่มาโดนแล้วครับ สองเจ็ดครับศูนย์ห้ากับสองเจ็ด ล่องไว้ครับซุ่มนี่ครับ เพิ่นว่าล่องไว้ครับ กลมเด่นสามตัว ไปที่แปดศูนย์ห้า เน้นศูนย์ห้าเนาะครับเนาะครับศูนย์ห้านี่สิเป็นตัวร่องของเพิ่นครับเอา ปู่ขุนพารวยนะครับเด้อส่องของเพิ่นตาขุนครับ ส่องของปูปูขุนนี่เป็น พิมพ์เข้าไป ตาขุนพารวยครับ ส่องของเพิ่นก็มีครับ เอา เพิ่นก็ได้ส่งมาให้ลูกให้หลานครับ เอามาเผยแพร่อีกช่องหนึ่งเนาะครับเนาะครับเอาผู้ใดมักก็จังว่ากันไปนะครับเด้อครับผู้ใดมักก็จังจัดไปครับสำหรับตัวเลขงามๆของปูครับ วิ่งลูดปูให้ไปศูนย์กับห้าครับ กลมเด่นกับศูนย์ห้าละครับสองเจ็ดเอาแคปหน้าจอไว้ครับ ตัวเลขงามๆครับเอามาตอนมาฝาก เอฟ ซี สุภูสุขคนนะครับเด้อครับ โชคโชคมันหมานลำลำเรื่อยๆมือแรงเฮ่งเฮ่งปังปังสาธุสาธุน้ำปูครับงวดนี้ครับแตกสามโตครับพอกันไหมคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ